ก็คือตรงตรงเดี๋ยวนะตรงตรงนี้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทครับผมชิ้นละ
ทุกชิ้นเลย
ชิ้นละร้อยห้าสิบ
ชิ้นละแล้วลำโพงอะฮะเป็นคู่หรือเป็นชิ้น
ลำโพงถ้าคู่เล็ก ลำโพงคู่
คู่
คู่ละ
ถ้าลำโพงเป็นคู่ร้อยห้าสิบโอ้โห
ครับ
แต่
คู่เล็ก
แล้วก็ข้างในนี้เท่าไหร่นะ
ข้างในสามร้อยบาทครับ
เหรอฮะทั้งทั้งเครื่องเล่นทั้งลำโพงเหรอ
ใช่
โอ้โห อันนี้ทำทุกวันไหมฮะอย่างนี้
ไม่
อ๋อเฉพาะวันนี้พอดีโปรโมชั่นพอดี
ใช่ ครับ
อ๋อแล้วปกติขายตาม
ฝากบอกไปเลยวันนี้พรุ่งนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลืออยู่ไม่กี่ร้อยบาท
เหรอ
พรุ่งนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ฝากบอกเลย
แล้วคราวนี้คราวนี้คนเขาจะรู้ได้ไงรู้ทางไลน์
บอกเขาได้ อะไรนะฮะ
สมมติ add ไลน์แล้วก็จะมีโปรโมชั่นบอก
ใช่ add ไลน์เอาได้
add ไลน์กับ Facebook
ครับ
แล้วจะมีนี่อันนี้ไออันนี้คือคือ ไอ ดี ไลน์ก็คือ add ไลน์ไว้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราจะบอกว่าวันไหนจะมีโปรโมชั่น
ค่ะ
โอ้บางทีคลิปลงไม่ทันบางทีถ่ายวันนี้พรุ่งนี้หมดโปรโมชั่นแล้วแย่เลย นะฮะบางทีผมมาถ่ายเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้สามร้อย แต่เขามาอีกวันหนึ่งมันหมดโปรโมชั่นแล้ว
ใช่ก็ไม่ได้เพราะว่าวันต่อวันเลย
วันต่อวัน
ใช่ค่ะสินค้าของเราค่ะสินค้า
วันนี้พอดีเลย วันที่ผมมาถ่ายเนี่ยวันเนี้ยก็คือว่าโปรโมชั่น
แปดสิบ
ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม นี่นะฮะ
ร้อยห้าสิบ
add ไอ ดี ไลน์นะฮะตรงนี้
ถือไว้ก่อนเอาวางไว้
นี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆนะ add ไอ ดี ไลน์แคปหน้าจอไว้ แล้วก็จะมีข่าวสารบอกในไลน์ว่าวันไหนจะลดลดหมดเลย
เปิดขายของใหม่วันไหนลดกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะเดี๋ยวเขาบอก
เหรอ อ๋อไม่น่าวันนี้คนเยอะแล้วไอ้พวกร้อยห้าสิบนี้เฉพาะวันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
เอาแล้วปกติเท่าไหร่ฮะ
ปกติห้าร้อยอันเนี้ยจะเป็นโซนของเก่าถ้าของใหม่ก็ราคาตามป้ายแล้วก็
ไอ้ ต้นของเก่า ของของตรงนู้นราคาตามป้ายของของในในในคอก
ของคือเราจะแยกของล็อตใหม่กับล็อตเก่าล็อตเก่าจะไปอยู่ข้างหลัง
ฮะ อือหือ
ล็อตใหม่จะอยู่ใน shelf
อ๋อก็คืออันเนี้ยคือประมาณสี่ห้าร้อยว่างั้นเถอะ
อ่าราคาปกติห้าร้อย
ห้าร้อยทุกชิ้นเลยอ๋อวันนี้เหลือร้อยห้าสิบ นะฮะ
ยกเว้นลำโพงชิ้นใหญ่ถ้าเราเป็นลำโพงใหญ่อย่างเงี้ยก็พันหนึ่ง
ฮะ พันหนึ่ง
ประมาณเนี้ยอ่า
อืมต้อง add ไลน์ดูนะฮะบางทีมาดูคลิปแล้วบอกว่าผมมาพอดีวันที่ผมมาถ่ายโชคดีทุกทีเลย โชคดีว่าลดราคาทุกที แต่ว่าตอนคนมาจริงๆอาจจะไม่ได้ลดอย่างนี้
ใช่เพราะว่ามันเป็นวันต่อวัน
นะฮะ แล้วแต่
บางทีเข้ามาวันวันถัดไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ลด
นะฮะ
แล้วแต่เจ้าของร้านเขา
ก็ต้อง add ไลน์ไว้ก่อนนะฮะ add ไลน์ไว้เลยแล้วมีข่าวสารอะไรแจ้งเลยนะครับนี่นะครับนี่ผมพามาชมนะวันนี้อันนี้ร้อยห้าสิบนะฮะ ข้างในนี้สามร้อยเขาเหมาเลยนะฮะ ลูกค้ามาลองกันเต็มเลยฮะ เป็นวันโปรโมชั่นพิเศษนะฮะ นี่นะ คือสามร้อยทุกชิ้น ไอ้ยะ เนี่ย สามร้อยทุกชิ้นเลยนะฮะ เฉพาะวันนี้นะครับกับพรุ่งนี้ แต่ถ้ามาไม่ทันไม่เป็นไรนะฮะ add ไลน์ไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเขาจะแจ้งให้ทราบนะฮะ ว่าวันไหนจะลดนะฮะมีของใหม่เข้ามาวันไหนหรืออะไรเงี้ย เยอะมากเลยนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันแบบ โปรโมชั่นนะฮะ นี่ฮะสามร้อยนะฮะสามร้อย ปกติจะราคาตามป้ายนะฮะ นี่นะฮะ ราคาตามป้ายก็เท่าไหร่ พันห้านะฮะเหลือสามร้อยบาทวันนี้ โอ้โห มาไม่ทันไม่เป็นไรนะฮะ ว่าเขาจัดอยู่เรื่อยๆคราวที่แล้วผมมาก็ลดพอดีเหมือนกัน นะ ผมจะชอบมาวันที่ลดพอดีเหมือนกัน <laughs> เชิญนะครับ อ่าไฟติดแล้วเมื่อกี้ไฟดับเป็นพักๆนะฮะ บรรยากาศสลัวๆครับผม
อ๋อพี่ช่องนี่เปล่า โดม
ฮะ
dadmom โฟร์วิลใช่ไหม
อ่าใช่ครับขอบคุณมากครับ <laughs> อ๋อเหรอโอ้ขอบคุณมากเจอเจอคุณพี่นะฮะโอ้โหมาหยิบเยอะแยะเลยวันนี้ลดราคาดีนะฮะสามร้อยบาท
ผมมาเนี่ยพี่อะผมดูคลิปพี่อะผมได้ถึงได้มาที่เนี่ย สวัสดีครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปแล้วเพื่อนที่มาอีกบอกว่าเฮ้ยวันอื่นไม่ลดนี่ แย่เลยนะฮะเขาเขาจัดเป็นบางวันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วแต่ต้อง add ไลน์เนาะเห็นเขาบอก add ไลน์แล้วก็เขาจะแจ้งในไลน์ว่าวันไหน
ใช่ครับ
โอ้โหนี่โอ้สามร้อยบาทเนี่ยสามร้อยบาทสามร้อยบาทตายละ นี่นะฮะใครใครไม่ได้มาซื้อวันนี้ไม่ต้องเสียใจนะฮะเขาจัดอยู่เรื่อยๆติดตามข่าวสารนะฮะเมื่อกี้เจอคุณพี่อุตส่าห์นะดูในช่องนะฮะขอบคุณมากครับ นี่นะฮะ นี่น่าลูกค้าเยอะนะฮะวันนี้ มาในช่วงโปรโมชั่นพอดีเขาจะจัดจัดวันต่อวันนะฮะก็คือว่าเขาจะแจ้งว่าวันไหนเขาจะแจ้งล่วงหน้าประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะว่าถ้า add ไลน์เขาจะแจ้งล่วงหน้าในไลน์ว่าเฮ้ยวันนี้ลดแล้วนะ ก็มาเลยนะฮะมาเลยเตรียมตัว คือ เคลียร์คิวเลยมาทันทีเลยนะฮะเนี่ยคู่สามร้อยคู่สามร้อย หาที่ไหนนะอย่างนี้ แต่ว่าจะมีของใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะฮะไม่เป็นไรเขาก็จะจัดอยู่เรื่อยๆไม่ใช่สามร้อยได้ไงเนี่ยสามร้อย ผมนี่ก็ชอบชอบเลือกวันที่ผมไม่ได้ตั้งใจเลยนะฮะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจว่าเออวันนี้ลดแล้วถึงจะมานะฮะแต่ว่าผมมาพอดีนะฮะ ตั้งใจจะมาถ่ายพอดีถ่ายอัปเดตให้ชมนะเพราะผมไม่ได้มานานแล้ว หลายเดือนแล้ว แต่ผมมาถึงปุ๊บตอนแรกผมก็สงสัยนะทำไมโอ้โหทำไมคนเยอะจัง นั่นแหละฮะ วันนี้เขาลดราคาพอดีนะฮะ มีคนลองโอ้เฮ้ยใช้ได้ไหมเมื่อกี้ก็ถ่ายนะ ตอนแรกนึกว่าใช้ไม่ได้ นี่นะฮะ ซับก็มีมีเยอะนะฮะมีหลายอย่าง โอ้ยเนี่ยแบรนด์น่ารักดีจัง โคงทีวีป่ะ แต๊กเลย โอ้นี่อะไรเนี่ยตุ่ม มีเสาอากาศอะไรวะเนี่ย เยอะแยะไปหมด ทักทายกันได้นะฮะใครที่ เดินชม มาชมคลิปแล้วก็มาเจอผมพอดีนะฮะทักทายกันสนุกสนุกนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะฮะ ผมก็สบายๆนะฮะ ถ่ายแบบ อาจจะติ๊งต้องนิดๆนะฮะแต่ว่าสบายๆนะทักทายกันได้นะครับใครที่ เป็น มาชมคลิปนะฮะแล้วก็มาเจอมามามาเจอนะฮะ ได้กี่ชิ้นพี่วันนี้
ก็หลายชิ้นอยู่ฮะ
เหรอโอ้โหนี่กะจะมาเหมาเลยนะเนี่ยกะแบบมาทีเดียวเลย เอาไปใช้หรือเอาไปขายพี่
ก็มีเอาไปขายด้วยบางตัวดีๆผมก็เก็บไว้ใช้
เหรออ๋อ เหรออืมแต่มันถูกนะสามร้อยเนี่ย เพราะราคาบางทีบางตัวพันห้าเลยนะ
ใช่ครับ
เหลือสามร้อยเนี่ยนี่น่ามาลองกันใหญ่เลย ผมก็ว่าวันนี้ทำไมเยอะจังคนเยอะนะ <laughs> เขาจัดเขาจัดบ่อยนะพี่
บ่อยครับบ่อย
พี่พี่มาช่วงลดตลอดเลย หรือว่า
ใช่ฮะใช่
ใช่ไหม
ก็มาคัดตอนช่วงที่มันลดราคา
นี้แสดงว่า add ไลน์ไว้
ใช่ครับ
เขาเขาตอนเรา add ไลน์ปุ๊บเขาจะแจ้งอัตโนมัติเลยใช่ไหมวันไหนเขาจะแจ้งประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่า
ใช่ฮะใช่ ก็มา ในเฟซเขาจะมีไลฟ์สดทุกวันเลย
อ๋อในเฟซใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อในเฟซที่ที่เขาให้ คิว อาร์ code ไว้เนาะ
ใช่ครับ
ที่ผมแปะไว้ให้นะฮะ
แล้วก็มีไลฟ์สดทุกวัน
อ๋ออ๋ออ๋อเนี่ยขอบคุณมากนะครับพี่
ครับสวัสดีครับ
อ่าเป็นคนกรุงเทพเหรอพี่
อ่าไม่ใช่ครับผมอยู่พัทยาครับ
อยู่พัทยาโอ้มาถึงนี่เลย เอารถมาเลย
ครับ
นั้นเอาให้คุ้มนะพี่วันนี้ นี่กล้องก็เยอะนะฮะ เอาให้คุ้มเลยนะครับพี่ขอบคุณมากครับ มาทักทายกันนะฮะ มาจากพัทยานู่นนะฮะ อืม นี่นะฮะสามร้อย คู่นี้คู่เบลเลอร์เลย